ปกติครับ สามสิบหกจุดหก
สี่
เขาเปิดฉากเลย
เขาไปอยู่เต็มมุมกึ่งอยู่
ผมว่าจะเข้าไปผมว่าเจ้าตั้งได้ไปแล้วเออถามเอา
ถามก็เจ้าเอาไปทำ
เออถามเอาผมบอกว่าเออถามเอา
โอ้เลยส่งผลเลย
ปะกูก็ส่งผลเลยว่าได้เกี่ยวกับเขตของเขาในนี่
เขามาเตรียมที่แล้วมาถึงมามี
จากพี่น้องในชุมชน มาบริจาคน้ำดื่ม พวกน้ำดื่มพวก
บ่ทันได้ใส่เงินบ่ดิ
บัวแล้วมันก็หมายถึงว่าบริจาคไว้เนาะ ไป
โอ้
ได้ก่อนได้ขอเท่าไหร่
สามสิบหกจุดห้าเอามันแมนว่ามันขึ้นจะไปน้ำกันเอาว่า อาการปกติดีแท้ไปตรวจ ไปตรวจหาเชื้อแล้ว ผลตรวจว่าจังไดแน่นอนครับเขาก็ต้องดำเนินการคืออยู่ในศูนย์ที่เก่า นะครับ ขอความร่วมมือเขาดำเนินการอยู่ในคือ เราเดินทางมาจากเขตพื้นที่เสี่ยงถ้าท่านท่านแล้วมันก็คงจะเป็นมือวันพุธหรือเป็นมือนี้
มันต้องให้ตามมาตรการต้องเฮ็ด ยึดว่าผู้อยู่ก็ต้องกลับไปเฮือนเฮาเฮือนเฮาก็ไปรักษามาตรการที่เก่า แล้วเบื้องต้น อาจจะเป็นเครื่องตรวจจากโรงงาน คลินิกสิแต่บ่ท่านได้มี การไฟขิง
ต้นนี้แพ้ๆเด้นี่ ต้นนี้ว่าต้นนั้นเดี๋ยว กระชง
ไม่ผู้ผู้ที่วนที่ใดที่มันมีน้ำมาแล้ว ใช่แดงครับ เออ ใช่แดง นะครับเออ แต่ใช่ขาว พูดกับต้มอ่า
อันนี้เป็นดอกเลย
อืม
ใส่ทั่ว เห็นผมอยากดอกบ่แม่นเฮาซักหรอก คิดว่าอยู่ติ คิดว่าอยู่บอกว่าโอ้ยกล้วยที่ส่งเข้าไปนั่นในเขตตำบลคำเหมือดแก้วบ่ได้ติดเชื้อในตำบลคำเหมือดแก้ว มีแต่ติดเชื้อมาจากสถานที่อื่น
สวนสมุนไพร ต้านโควิด ของ เทศบาลตำบลคำเหมือดแก้วร่วมกับผู้นำชุมชน พี่น้องชาวตำบลคำเหมือดแก้วนะครับ ซึ่ง ในปัจจุบันนี้ ซึ่งเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ปัญหาพี่น้องในชุมชน ที่อยู่ต่างถิ่น ย้ายกลับมารักษาตัวที่ภูมิลำเนาตัวเองนะครับต้อง เข้าจุดพักคอยด้วยอยู่ตาม หมู่บ้านตามเถียงนา นะครับทางนี้ทางผู้นำชุมชนทางอสมทางเทศบาลต้องไป เยี่ยม และส่วนหนึ่งนะครับ ยารักษาก็ มีแค่ยาพารานะครับส่วนหนึ่งก็มีแนวความคิดว่า ถ้าเราทำสวนสมุนไพรขึ้นเป็นของตำบล เผื่อเรานำ ขิงข่าตะไคร้กระชายกระเทียม ต้นหอม มาต้มแล้วก็เพื่อไปให้ ผู้ อยู่ศูนย์พักคอย ได้กินนะครับเพื่อบรรเทานะครับ ก่อนที่จะเข้าไปตรวจวัดเชื้อที่โรงพยาบาลสนามก็ดีโรงพยาบาลอำเภอ ก็ดีนะครับ เพื่อเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันในชุมชนนะครับเพราะว่าทางเทศบาลทางผู้นำท้องถิ่นท้องที่ทางอสมนะครับก็ได้ร่วมมือกันนะครับทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อส่วนนี้ ในการใช้สมุนไพรหนึ่งเราต้องเอา หลักของวิชาทางการแพทย์นะครับ โดยเฉพาะทางรพสตท่านจะมีการใช้สูตรการแนะนำการต้มนะครับ เราต้อง เอาจากคุณหมอนะครับที่ให้คำแนะนำมาไม่ใช่ว่าต่างคนต่างจะไป ดำเนินการเลยไม่ใช่นะครับ คือหนึ่งต้องมีส่วนประกอบอย่างหนึ่งต้องมีกระชาย มีขิง มีข่ามีต้นหัวหอม มีกระเทียมอย่างนี้นะครับ ฟ้าทลายโจรอย่างนี้นะครับแสดงสรรพคุณในการใช้ในการปรุงยานะครับ ต้องทำไปตามขั้นตอนนะครับ เพราะว่า ตรงนี้เราต้องมีการปลูกมีการบำรุงขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่า ห่วงเวลาของ ภัยที่เกิดโรคตัวนี้ไม่รู้ว่าจะหยุดวันไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับในส่วนนี้นะครับ และในปัจจุบันนี้ก็ได้นำจากบริจาคจากพี่น้องในชุมชนอยู่แล้วนะครับ ที่สามารถที่นำไปปรุงยาไปต้มไปสกัดนะครับ เพื่อที่จะนำไปให้พี่น้องที่อยู่ศูนย์พักคอยนะครับ ได้รับประทานทุกวันนะครับ ครับเป้าหมายก็คือคนคำเหมือดแก้วต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และคนคำเหมือดแก้วไม่ทิ้งกัน ต้องช่วยเหลือกัน ถึงตกระกำลำบากมากลับมาบ้าน เราต้องให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกันนะครับ ต้องดูแล ทุกชีวิตมีคุณค่า มหาศาลนะครับ